ฝากขายซื้อขาย ID เกม PES มาที่เพจ PREE PES เท่านั้น ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ PREE PES เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปครับ สวัสดีมากผมเปรม PREE PES นะครับ วันนี้จะพาทุกคนไปดูนะว่าผมจะหาเงินยังไงให้ได้เยอะๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรมากครับ เราก็แค่กดกดกดอย่างเดียวนะฮะ จริงๆเงินผมก็เยอะอยู่แล้วนะครับ 25 ล้านนะ แต่ว่าสามารถเยอะได้กว่านี้อีกครับ แล้วก็ยังได้ ตัว up level มาอีกด้วยนะครับ เข้าไปที่ My Team ครับ ตรงนี้ฮะ ตรงกลางนี้เลยนะครับ แล้วก็มาที่ Player นะฮะ ผมมีนักเตะอยู่ในทีม 486 คนครับ ซึ่งเราก็จะมาขายนั่นเองฮะ มาที่ด้านล่างทางขวาตรงนี้นะครับ นี่นะ เราก็จะ ขายนักเตะที่ผมไม่ได้ใช้นะฮะ นะผมเลือกไว้แล้วนะครับ นี่นะ ลองดูกันครับว่าเอ็มบัปเป้ตัวเดียวเนี่ย ได้ไปเท่าไหร่นะฮะ กดไปที่ Release นะครับ นี่นะฮะ เอ็มบัปเป้ตัวเดียวนะครับ 74,000 GP นะครับ โดยที่ได้ EXP Training มาด้วย 10,000 1 อันนั่นเองครับ มีค่า 10,000 เลยนะ ลองขายดูฮะ นี่นะครับ ได้ตัว Up Level แล้วก็ได้ GP มาด้วยนะฮะ นี่ครับ GP ขึ้นมาเยอะมากครับ นี่แค่ตัวเดียวนะเนี่ย ลอง เลวานด้วย เลวานกับโรนัลโดไปเลยฮะ เพราะผมมีโรนัลโด3ตัวเลยนะ ภาคนี้เทรดไม่ได้ด้วยนะครับ ก็เลย เอางี้แหละฮะ นี่ฮะ 150,000ครับผม แล้วก็ได้ training มาด้วยนะ ไปเลยฮะ ได้ training ค่า 10,000 มา 3 อันนะครับ นี่เลยฮะ แล้วผมมีนักเตะเยอะมากนะครับ เบนเซม่าไปเลยฮะ ฮาแลนด์ผมก็มี2ตัวเนาะ แฮร์รี่เคน2ตัวไปครับ มีตำนานอย่างซาโมราโน่ด้วยฮะ ใครอีกครับ เดปายครับ เพียบเลยฮะ ลากาเซต แทมมี่ อับราฮัม เมอร์เทนส์ มาเชียล คิมิเนส ฟาลกาว โจวิส โห เพียบครับ เพียบเลย ไป เอาให้หมดเลยฮะ ไม่ต้องรอครับ กริสมัน จะได้เท่าไหร่นะ มาดูกันนะครับ จาฟิลิกส์ มา เยอะเลยครับ เมสซี่ด้วยนะ เมสซี่ผมมีไอคอนอยู่แล้วนะฮะ ไปครับ ฮักครับ ไป เพียบเลย หลายตัวผมก็จะเก็บไว้นะฮะ ก็อยากจะลองอัพดูนะครับ หลายตัวเลยนะ น่าจะมีตัวเก่งๆเยอะนะครับ ของผมนะ มันมีตัวซับกันเยอะมากนะครับก็เลย ไม่อยากเก็บไว้นะฮะขายยังดีกว่านะครับซึ่งภาคนี้ไม่มีเทรดแล้วนะนักเตะเราก็ไม่จำเป็นต้องเก็บไว้นะซึ่งเขาออกแบบมาดีมากนะฮะ ไม่จำเป็นต้องเก็บไว้เอาให้มันซ้ำกันเยอะมากนะครับ ช่องเก็บไว้500เนี่ยก็ถือว่าเพียงพอนะเอาจริงๆ ถ้าเราไม่เก็บนักเตะซ้ำไว้นะครับ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องเก็บไว้นะครับนักเตะซ้ำ ไปฮะ นักเตะหลายคนครับ ที่ผมไม่อยากใช้นะ เอาจริงๆไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เดี๋ยวก็มีนักเตะฟีเจอร์มาเรื่อยๆนะฮะก็คงมีโอกาสได้เปิดนะครับ เดี๋ยวพวกนี้ก็ไม่มีความหมายนะฮะ ไปครับ จอร์จินโญ่ โห100 กว่าคนแล้วนะ ทำไปทำมานี่หลายร้อยแล้วนะตอนนี้ ทิปเปีย เพียบเลยนะจริงๆยังมีหลายตัวที่ผมยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ เอากันพอประมาณนะฮะ ประมาณนี้ไปเรื่อยๆครับ หวังว่าจะไม่เผลอลบตำนานนะฮะ กูตัวโอ้โหเพียบเลย เมนดี้ เดเกอา นิกโป๊ปเฮนเดอร์สันนะครับ เพียบเลยฮะมากดปล่อยครั้งเดียวจะเป็นยังไงโอ้ยังมีนักเตะบางคนที่ผม ลืมปลดล็อกนะฮะ ใครเอ่ยที่ผมไปกดนะฮะ ต้องเลื่อนดูอีกรอบนะโอ้โหเสียเวลามาก อินเนสตาเหรอ อเซนซิโอนะฮะ โอ้โห1 ล้าน GP นะครับแล้วก็ มี training อีก เท่าไหร่เอ่ย47 training นะฮะ มันก็ลบไปเลยนะครับโอ้โห โอเคฮะ เรามีนักเตะ ประมาณนี้นะครับ นี่นะได้มาฟรีๆอีก1 ล้านนะฮะ ก็น่าจะประมาณนี้นะนักเตะส่วนมากก็เป็นตำนานนะครับก็เก็บไว้ก่อนนะเผื่อได้ใช้นะครับ เอาละไปลองอัพนักเตะที่เราจะใช้กันบ้างนะครับมีหลายตัวที่ผมใช้นะ นี่นะฟานบัสเทนเอ้ยยังไม่ปล่อย ยังไม่ปลดล็อกเลยอ่ะปลดล็อกดีกว่า ผมมี22เท่านั้นเองครับเอาไป ปลดล็อกแล้วก็อัพเลเวลไปเลยด้วยได้ไหม นี่ฮะอัพเลเวลนะครับ ผมมีตั้ง51นะโอ้โหไม่ใช่51สิอย่างอื่นด้วยนะฮะ มี 1,000 อีกเยอะเลย นี่ 10,000 ใช่ไหมพรีวิวดูซิโอ้เลเวล6นะครับ ไปอีกไปอีก นี่ฮะ ยังไม่ถึงครับ นี่ฮะเลเวล9เรียบร้อยนะครับ ไปฮะ เดี๋ยวจะไปอัพยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับฟันบัตเทนนะ ฮาแลนด์นะครับต้องอัพแล้วนะฮะ ตัวนี้ถือว่าต้องอัพเลยนะ โห โหดมาก ตัน25ครับเรียบร้อยฮะ ผมใส่เยอะเกินไปหรือเปล่านะ ฮาแลนด์นะ นี่ฮะ ยังไม่อัพนะ โหมีหลายอย่างให้อัพเลยนะครับ48แต้มนะเดี๋ยวผมเก็บข้อมูลไว้ก่อนนะว่าจะไปอัพยังไงนะ อัพใครต่อดีฮะ ใครกันที่น่าจะได้เล่นนะ เอ็มบัปเป้หรอหรือว่า ใครดี โรนัลดินโญ่ ซาบีเอร์นันเดสนะฮะ อัพไปเลยนะครับ อัพขึ้นมา4เลเวลนะนี่7โอเคไปเลยครับซาบีเอร์นันเดส เรียบร้อยฮะ เป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับ เกือบตัน เรียบร้อยฮะ โอ้จริงๆถ้ามันยังไม่ตันเนี่ยมันจะ ไม่ให้เราอัพได้นั่นเองเนาะ ก็คือมันจะบล็อกไว้เลยว่าไม่ต้องอัพนะ ถ้ามันตันแล้วนะ มันจะบล็อกให้เราเลยนี่ไงตันแล้วแบบนี้ สบายเราตั้งใจจะให้มันตันอยู่แล้วเรียบร้อยฮะ ไปครับวีเอล่านะแล้วค่อยมาอัพทีหลังนะครับ อัพยังไงนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะฮะแบ็กซ้ายที่ผมใช้แน่ๆคืออฟองโซเดวีนะฮะ อัพไปเลย ขึ้นไปเยอะมากยังไม่ตันอีกเหรอ บ้าบอ โหดมาก ฟรานเบเกนบาวเออร์นะฮะ ต้องใช้จริงๆนะตัวนี้ โอเค เท่านี้นะครับ เอาละฮะคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการหาเงินง่ายๆแล้วก็เอามาอัพนักเตะนะฮะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ PREE PES นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมอย่าลืมกดไปที่กระดิ่งนะครับบ๊ายบายครับ